Audio Jungle. Audio Jungle.
โรงเรียนวัดศรีสุวรรณเป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นปฐมวัย และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 537 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 28 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนวัดศรีสุวรรณเป็นองค์การแห่งการเรียนรู้ มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ได้มาตรฐานโดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลของการดำเนินงานตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมา แบ่งออกเป็น 3 มาตรฐาน ดังนี้ 1. ด้านคุณภาพผู้เรียน 2. ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ 3. ด้านกระบวนการเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านคุณภาพผู้เรียน ได้รับตราพระราชทานบ้านวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ระดับปฐมวัย รอบที่ 4 ปีการศึกษา 2567 ถึง 2571 มูลนิธิสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ผลการทดสอบทักษะการอ่านภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ระดับชาติ RT ได้คะแนน 100 คะแนนเต็ม จำนวน 1 คน ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 NT ได้คะแนน 100 คะแนนเต็ม จำนวน 2 คน ได้รับรางวัลการประกวดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 2 ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 รวมการแข่งขันทั้งหมด 27 รายการ เหรียญทองชนะเลิศ 1 รายการ เหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 1 1 รายการ เหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 2 2 รายการ เหรียญทอง 12 รายการ เหรียญเงิน 5 รายการ และเหรียญทองแดง 6 รายการ 2. ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ มีการประชุมผู้ปกครองภาคเรียนละ 1 ครั้ง เพื่อรับทราบแนวปฏิบัติและข้อตกลงของโรงเรียน ในการจัดการเรียนการสอน และรับค่าอุปกรณ์การเรียน ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลสมอทอง กองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น จัดอบรมการว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอด ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และ 6 โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลสมอทอง ได้ดำเนินการให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันโรคมะเร็งปากมดลูก HPV ได้จัดกิจกรรมกีฬาอำเภอประจำปี 2567 จัดเพื่อให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมกับชุมชนในเครือข่าย จัดการแข่งขันกีฬา ให้รู้จักความรักสามัคคี รู้แพ้ รู้ชนะ ได้ทำบุญเปิดอาคารโรงอาหารใหม่ ศิษย์เก่ารำลึก 115 ปี ได้รับตู้น้ำดื่ม การสนับสนุนจากมูลนิธิกสิกรไทยในโครงการน้ำดื่มสะอาดเพื่อเด็กไทย ได้รับทุนการศึกษา โดยแม่ชีราตรี แม่ชีวัดศรีสุวรรณ มอบทุนการศึกษาให้กับลูกนักเรียน ได้รับทุนการศึกษาจากตัวแทนสมาชิกชมรมข้าราชการบำเหน็จบำนาญ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้รับรางวัล IQA Award ระดับดีเลิศ สถานศึกษาขนาดใหญ่ สถานศึกษาที่มีระบบกลไกการบริหารการจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2567 ได้ระดับ A ได้รับการประเมินคุณภาพการศึกษาจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน รอบที่ 5 ผลการจัดการศึกษาระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นไปตามมาตรฐานระดับดีมากทุกตัวชี้วัด โรงเรียนผ่านการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ดีมาก ระดับเงิน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 2 3. ด้านกระบวนการเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา วันวิสาขบูชา มีการนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมเวียนเทียน ฟังเทศนา ณ watsrisuwan จัดกิจกรรมงดสูบบุหรี่โลก เพื่อเป็นการป้องกันสุขภาพของเด็กและเยาวชน รวมถึงสิ่งแวดล้อมสำหรับประชาชนจากพิษภัยบุหรี่ ได้จัดกิจกรรมวันไหว้ครู ให้นักเรียนแสดงถึงความเคารพ และความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ได้จัดกิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียน ปีการศึกษา 2567 ให้นักเรียนรู้จักระเบียบ ข้อบังคับ ความรับผิดชอบต่อชุมชน และสังคมอย่างเหมาะสม ได้จัดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนได้ตระหนักถึงโทษของยาเสพติด และมีการให้ความรู้นักเรียนหน้าเสาธง ได้จัดกิจกรรมวันสุนทรภู่ เพื่อรำลึกถึงกวีสำคัญแห่งรัตนโกสินทร์ โดยมีการจัดกิจกรรมคัดลายมือ เดินแฟชั่นโชว์ชุดในวรรณคดี และแสดงละครในวรรณคดี ได้จัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้และตระหนักแก่นักเรียน การป้องกันอุบัติเหตุในสถานศึกษา โดยได้รับการให้ความรู้นักเรียนจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เขต 11 สุราษฎร์ธานี ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ อุบัติภัยและการระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา จัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ จัดกิจกรรมให้นักเรียนมีส่วนร่วมเพื่อรำลึกพระคุณแม่ มีกิจกรรมการคัดลายมือ เขียนเรื่องจากภาพ และเขียนเรียงความ ได้รับมอบอุปกรณ์กีฬาจากกัปตันคัลเลอร์รัน วิ่งฟรีเพื่อเด็ก เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน ได้รับมอบอังกะลุงให้กับนักเรียน เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยคุณประเทืองเครือหงษ์และคณะ มีการจัดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2567 ในกิจกรรมมีการจัดให้นักเรียนได้ประกวดชุดรีไซเคิลและแสดงไซโชว์ กิจกรรมทัศนศึกษาของระดับชั้นอนุบาล ชั้นปีที่ 1-3 ให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้และประสบการณ์ตรงจากสภาพแวดล้อมทางสังคมนอกห้องเรียน กิจกรรมการแข่งขันกีฬาฟุตบอล แข่งขันโครงการส่งเสริมทักษะทางกีฬา และการออกกำลังกายของตำบลคลองพา ได้รับรางวัลชนะเลิศ รุ่นไม่เกิน 12 ปีชาย ได้จัดกิจกรรมวันชาติไทย คณะครูและนักเรียนร่วมกับคณะจิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทาน และไทยอาสาป้องกันชาติ อำเภอท่าชนะ ร่วมทำกิจกรรมหน้าเสาธง เพื่อสร้างความภาคภูมิใจให้แก่คนในชาติ โรงเรียนได้จัดการติวสอบนักธรรม โดยพระอาจารย์เอ เจ้าอาวาสวัดสุมังคลาราม ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในการสอบนักธรรมชั้นตรี และชั้นโท คณะครูและนักเรียนร่วมถวายราชสดุดี และบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีการสอบนักธรรมศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 จำนวนนักเรียน 42 คน สอบนักธรรมชั้นตรีและชั้นโท ได้จัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ได้รับเงินสนับสนุนในการซื้อขนมและของขวัญ รวมถึงทุนการศึกษาจากผู้ปกครอง ศิษย์เก่า และผู้ใหญ่ใจดี โรงเรียนได้จัดกิจกรรมติวพิชิตโอเน็ตให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ระหว่างวันที่ 6 ถึง 31 มกราคม เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ได้จัดกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันมาฆบูชา นำนักเรียนร่วมทำบุญเวียนเทียน เพื่อให้นักเรียนได้รำลึกความสำคัญ ของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ณ watsrisuwan โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือสำรอง และลูกเสือสามัญ ณ ค่ายลูกเสือชั่วคราว โรงเรียนวัดศรีสุวรรณ จัดกิจกรรมทัศนศึกษาของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้ เรียนรู้จากประสบการณ์จริงนอกห้องเรียน รางวัลของผู้บริหาร นางศิรานีรัตนธีรกุล ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับรางวัลการยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูดีศรีสุราษฎร์ เนื่องในโอกาสวันครู ครั้งที่ 69 ประจำปี 2568 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานี นางศิรานีรัตนธีรกุล ได้รับรางวัลแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศในการจัดการศึกษาของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ด้านที่ 5 การสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา หรือการแนะแนวการเรียน โคชชิ่ง และเป้าหมายชีวิต ประเภทผู้บริหาร ระดับดีมาก นางสาววิรตี สิรินาโพ รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีสุวรรณ ได้รับรางวัลแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศในการจัดการศึกษาของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ด้านที่ 6 การเสริมสร้างพัฒนาศักยภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา ประเภทผู้บริหาร ระดับดี โรงเรียนวัดศรีสุวรรณ ขอขอบพระคุณทุกท่านในการสนับสนุน และเราจะเป็นสถานศึกษาที่มุ่งพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาไทยสู่สากล
Audio Jungle. Audio Jungle.